เป็นกรุงกบิลพัสดุ์ สถานที่ พระเจ้าสุโธทนะ พระนางสิริมหามายาเทวีที่ในพุทธประวัติที่เราได้ศึกษาค้นคว้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ นางสิริมหามายาเทวีได้ประสูติการโพธิสัตว์ที่ลุมพินี ซึ่งห่างจาก กบิลพัสดุ์ไป ยี่สิบเก้า กิโล จากนั้นก็ได้ กลับมาดูแล ที่ เรียกว่าพระราชวังสามฤดู ที่เรามองเห็นนี้เป็นพระราชวังสามฤดูที่ พระเจ้าชายที่พระเจ้าสุโธทนะดูแลพระเจ้าสุ เจ้าชายทิฏฐัตถะอย่างดี จนอายุได้สิบหกปีก็ได้แต่งงานกับนาง พิมพาหรือยโสธรา ยี่สิบเก้า ปีก็ได้ บุตรคนหนึ่ง แล้วก็ได้หลังจากคลอดบุตรก็จึงได้อุทาน หลังจากที่มีบุตรออกมาก็ได้ยินว่าลูกเกิดขึ้นแล้ว ก็จึงได้อุทานว่าลาหุลัง ว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็ กลางคืนมาก็เสด็จออกบวช โดยมีมากันตกะนายชนะ ที่เป็นสหชาติของพระเจ้านั้นได้ออกติดตาม แล้วก็ได้ไป อธิษฐาน เพศบรรพชิตอยู่ที่แม่น้ำอโนมา ทุกวันนี้ก็ยังมีเสาอโศกที่สองต้นสวยงาม แต่ว่าก็ล้มลงมา อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ อีกที่หนึ่ง แล้วก็ ที่กรุงกบิลพัสดุ์นี้ก็ หลังจากที่มีความเจริญรุ่งเรืองมา จนมาในยุคที่ สงคราม วิทูตภะได้เข้าโจมตี วิทูตภะเข้าโจมตีก็จึงทำลาย กรุงกบิลพัสดุ์นะครับ แล้วก็ศากยะที่หนีไปได้ก็ ไปตั้งเมืองใหม่เขาเรียกว่าเมืองกบิลพัสดุ์ใหม่ ที่ทุกวันนี้ก็อยู่ใน เขตประเทศอินเดียนะครับ ส่วนกรุงกบิลพัสดุ์เก่านี้ก็อยู่ในประเทศเนปาล แล้วก็ห่างจากกบิลพัสดุ์นี้ไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลประมาณครับ แล้วก็เป็น สถานที่ตรงนั้นก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนที่ตรงนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีพระบรมสารีริกธาตุ ส่วน สถูปของพระเจ้าสุโธทนะ ก็อยู่ ห่างจากนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับ แล้วก็ สถูปของ นางสิริมหามายาเทวีก็ ก็มีมีสองสถูปนะครับที่แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ไปนะครับ จากนั้น กบิลพัสดุ์นี้ก็เป็นโบราณสถานที่ทางประเทศเนปาลก็ให้ความพัฒนาแล้วก็มีความ เจริญดังที่เราเห็นก็คือว่าเก็บรักษาความเป็นกบิลพัสเก่าไว้นะครับนั่นก็เป็นสถานที่ให้เราได้ศึกษาค้นคว้า ซึ่งสถานที่ม้ากันทกะได้เสียชีวิตหรือว่าได้สิ้นใจนั้นก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณทางประตูทิศตะวันออกนะครับทางประตูทิศตะวันออกก็ประมาณสักสองร้อยเมตรก็จะมีสถูปที่นั่นไว้อยู่อันนั้นก็ที่เราได้มาศึกษาค้นคว้าได้มาก็จะเข้าใจในส่วนต่าง